คอนเสิร์ตการแสดงหมอลำวงใหญ่ สมโภชองค์กฐิน สาวน้อยเพชรบ้านแพง พบกับสาวน้อยมหัศจรรย์ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วอีกแล้วพี่น้อง กับพ่อใหญ่ยม Jo1 คือเก่าพี่น้อง นะครับจังใดก็ให้พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องหลายเรื่องอยู่นะฮะวันสองวันที่ผ่านมานะฮะก็มีคนบูลลี่น้องดราม่าน้องนะฮะว่าน้องเสียงบ่ดีเสียงไหลเสียงคือหมาเหี่ยวใส่สังกะสีก็ว่าไปแม่โอ้ยจะมันเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนข้างนอกพี่น้องคนมัน หาเรื่องใส่กันเนาะสร้างความแตกแยกในองค์กรเพิ่นนะฮะ บ่ว่าวงหนึ่งวงสองก็เป็นวงของบอสโจคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิดราม่านั่นให้เบิ่งแน่ว่าผู้บริหารผู้เดียวกันผู้ปกครองผู้เดียวกันพ่อแม่เดียวกันนะฮะสรุปแล้ว อันนี้ก็ซ้ำลูกซ้ำเต้ากันเนาะ ก็มาสร้างความแตกแยกในครอบครัวเพิ่นในองค์กรเพิ่นนะฮะบ่ดีนะเฮ็ดแบบนี้ ผมฟังมาหลายคลิปหลายมื้อแล้วผมก็ใจหายอยู่นะฮะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนี่เด้อครับผมสิบอกให้เด้อสำหรับพวกที่บูลลี่น้องว่าให้น้องดราม่าน้องนี่ ผมสิบอกให้เลยนะครับว่า น้องอุ๋งอิ๋งนี่มีวุฒิภาวะหายากมากครับสำหรับเด็กน้อยอายุส่ำนี้เนาะมีความรับผิดชอบใจสู้กตัญญูจิตเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ ใจบุญสุนทานนะครับโอ้ยหาบ่ได้อีกแล้วนะครับคนบ่ลืมพระคุณคนนี่มีความสามารถแค่นี้ก็ยังบ่พออยู่ยังมาว่าให้น้องอยู่เนาะคนเฮาเกิดมาเฮ็ดซ้ำนี่มันโพดโพแล้วได้เฮ็ดได้ซ้ำน้องอุ๋งอิ๋งนี่แม่นบ่พี่น้องคนบ่เคยลืมบุญคุณคนกตัญญูต่อผู้มีพระคุณบุปการีนี่ห่วยหาใส่ได้ฮักพ่อฮักแม่เอื้อเพื่อเพื่อแผ่นี่โอ้ยยากพี่น้องเอ๋ย น้องอุ๋งอิ๋งนี่วุฒิภาวะเล่านี่บ่ตอบโต้ดอกนะครับกับสิ่งไร้สาระอุ๋งอิ๋งนี่สิทำเพื่อพ่อโจสั่งเท่านั้นทุกสิ่งทุกอย่างสิถามพ่อเด้ เออพ่อแนวนั้นแนวนี้มันแม่นบ่เขาคือว่าให้หนูจังซั่นจังซี่ให้หนูตอบโต้บ่ พ่อโจก็ว่าบ่ต้องไปตอบโต้เพิ่นปล่อยไปเลยปล่อยผ่านบ่ต้องไปอ่าน จังซี่นะพ่อโจสิบอกอยู่ตลอดเวลานะครับส่วนบรรดา เอฟ ซี ที่ตอบโต้แทนน้องนั่นก็หลายช่องเด้ครับก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะฮะเพิ่นปกป้องอีหล่านะครับ เห็นอยู่ช่องนั้นช่องนี้เพิ่นก็ต่อว่าซุ่ม ด่ามาให้น้องนั่นล่ะว่าให้น้องแล้วก็โอ้ยม่วนครับฟังไปฟังมาก็ม่วนช่องแม่หญิงจังซี่ช่องเบ้าแม็กจังซี่เนาะ <laughs> เออหนุ่มหนองคายเนาะบุ้ยเว้ามื้อวานมื้อก่อนนี่ผมไปฟังเบิ่งนะโอ้สะใจดีว่ะ <laughs> เอาสู้กันไป นะครับช่องต่างๆก็เป็นกำลังใจให้ทุกช่องนะครับ ผมที่บอกฟังนะครับคนคิดบ่ดีกับอีหลาแพ้ภัยตัวเองไปเบิดเลยครับสิ่งสำคัญก็คือเวรกรรมพี่น้องมันสิตอบสนองคืนดอกเห็นในศาสตร์นี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะเวรกรรมกำลังออกอาละวาดอยู่เดี๋ยวนี้เออกำลังตอบสนองพวกคิดบ่ดีทำบ่ดีกับอีหลานะฮะ เขาเอิ้นว่าค่ายอ้อพี่น้อง ค่ายอ้อกำลังออกอาละวาดอยู่เดี๋ยวนี้นะฮะค่อยเบิ่ง ว่าผู้ใดคิดบ่ดีทำบ่ดีกับอีหลาก็สิมีแนวเป็นไป เฮาก็สิเห็นกันอยู่นะฮะมีไผแน่เวรกรรมกำลังนั่นตอบคืนสนองเพิ่นอยู่เดี๋ยวนี้นะครับก็ค่อยเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยเนาะจักสิว่าจังใดดอกเอ้า คิดดีก็ได้ดีเท่าไหร่คิดบ่ดีก็รับกรรมรับเวรไปเนาะพี่น้อง กรรมเวรกับการกระทำการเว้าการจานี่ละสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนี่เรามีอันนั้นพี่น้องสิว่าให้ฟังเรามีจริยธรรมในการวางตัวเอง ในการเดินสายกลางเนาะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนอ่อนโยนนะฮะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆแค่ความรู้สึกผู้อื่นอีหล่านี่นะฮะ เจียมเนื้อเจียมตัวมาตาใดตาน้อยเท่าใหญ่พุ่นล่ะครับนะครับน้องก็ใช้วิธีการเอาความอ่อนนี่สยบความแข็งนะฮะเปรียบเทียบเท่านึงใจอีหล่านี่ก็ห้วยสัมพระที่เพิ่นผ่านการฝึกวิปัสสนากรรมฐานมาพู้นแล้วพี่น้องแม่นบ่น้องยิวนี่เว้าซื่อพี่น้อง อี คิว สูงนะฮะ น้องนี่นิ่งมากเลย ยากที่จะหาคนมาเปรียบเทียบได้พี่น้องเว้าซื่ออีหล่ามีอิทธิบาทสี่พี่น้องเนาะแม่นบ่ ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาจังซี่แม่นบ่พี่น้อง ฉันทะแปลว่าหยัง ฉันทะก็ความรักพอใจในสิ่งที่มีอยู่นะฮะหรือสิ่งที่ทำ นี่ฉันทะเนาะพี่น้องวิริยะ หมายถึงความภาคเพียรความขยันอย่างต่อเนื่อง นี่อีหล่าก็มี จิตตะหมายถึงความเอาใจใส่มุ่งมั่นและรับผิดชอบสิ่งนั้นๆวิมังสาก็หมายถึงความตระหนักไตร่ตรองถึงเหตุและผลด้วยปัญญานะครับนี่อีหล่า ถือสี่ข้อนี่ล่ะพี่น้องปฏิบัติตนปฏิบัติตัวอีหล่าจังได้ยืนยาวมาเท่าซุมื้อนี้แล้วก็พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ให้ความศรัทธาให้ความเอ็นดูนะครับ support มาตลอด ก็อยากมาเว้าเรื่องหนึ่งให้พี่น้องฟัง ก็คือทางด้านพระเกจิอาจารย์ดังนี่พี่น้องอยู่จังหวัดนครสวรรค์เนาะอยู่วัดห้วยด้วนนี่พี่น้องหลวงปู่พัดพี่น้อง ท่านอายุร้อยสองปีพี่น้องปาติโทปาติโทนะฮะ อยู่วัดห้วยด้วนนี่แหละพี่น้องนครสวรรค์เนาะเป็นพระเกจิชื่อดังนะครับ ผลิตเหรียญหลายรุ่นนะครับทั่วโลกทั่วประเทศรู้จักกันดีนะครับ ก็คือทางด้านหลวงพี่รังสรรค์นี่ได้เอารูปพี่หลาอุ้งอิงไปให้ท่านดูให้ ว่าเด็กน้อยผู้นี้เป็นจังไดอันหลวงปู่ว่าท่านเบิ่งให้แน่ดูดวงให้แน่นะครับท่านหลวงปู่พัดก็เลยได้ทักอีหลาว่าเป็นเด็กน้อยวาสนาดี นะครับสิได้รับรางวัลใหญ่ มีบุญบารมีมาแต่อดีตชาติว่าซั่นอีกอย่างหนึ่งท่านบ่เคยดูดวงให้ไผนอกจากน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนแรกพี่น้องสิดังบ่หยุดว่าซั่น นะครับ แล้วก็สิพาพ่อพาพ่อโจนี่จังซี่เพิ่นก็เอารูปให้เบิ่งเนาะสิพาพ่อโจดังแบบสุดๆเลยนะครับแต่งตัวขึ้นเวทีนี่สิเป็นนางพญาเด้ว่าซั่นเด็กน้อยผู้นี้สิเปลี่ยนโฉมเปลี่ยนสีมีองค์ลงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาว่าซั่นเพิ่นว่าเอามันก็สิดูแม่นแท้บัดนี้ <laughs> เด็กคนนี้เป็นเด็กน้อยที่มีบุญนักสักใหญ่ว่าซั่นและบ่ถือโตกับผู้เฒ่าผู้แก่บ่ว่าสิเป็นไผเด็กน้อยเด็กหนุ่มเข้าถึงได้เบิดนะฮะเป็นคนง่ายๆว่าซั่นนะครับ แล้วก็สิพาวงอีหยังนี่เราอยู่วงสาวน้อยนี่บ่โอ้ยดังไปทั่วโลกเลยบาดนี้ว่าซั่นเพราะเด็กน้อยผู้นี้ว่าซั่นท่านหลวงปู่เพิ่นเพิ่นเพิ่นทักมาเด้พี่น้องแล้วก็เด็กน้อยคนนี้เป็นเด็กน้อยกตัญญูรู้คุณบ่ถิ่มพ่อถิ่มแม่นะครับเป็นเด็กน้อยบ่ธรรมดาบ่เสียแรงที่บอโจเราออกมาปั้นนะฮะร้องเพลงได้ก็ดังทุกเพลงหลวงปู่ว่าหลวงปู่เราเบิ่งดวงให้แล้วพี่น้องน้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็นเด็กน้อยที่บ่ซื่อๆซะเป็นเด็กน้อยหาบุญมาเกิดพี่น้อง <laughs> หอบบุญมาเกิดอืมเด็กน้อยสิเป็นจังซี่หายากนะครับรุ่นราวคราวเดียวกันหาบ่ได้ดอกนะครับในโลกนี้ยันมีผู้เดียวอยู่เนาะพี่น้องเอ้าผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้พี่น้องบาดนี้มาเบิ่งตอนอีหล่าไปหาหลวงปู่ศิลาแม่พี่น้องจำได้บ่บาดนี้น้องยูกิก็ไปคือกันสิพาพี่น้องมาเบิ่งระหว่างน้องอุ๋งอิ๋งไปหาปู่ศิลาเป็นจังใดน้องยูกิไปหาปู่ศิลาเป็นจังใดแล้วก็อำลาพาจากพี่น้องไปเลยเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งสู่ผู้สู่คนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเดินทางไปไสก็ให้ปลอดภัยลำลำรวยๆสู่ผู้สู่คนทำการทำงานเจริญรุ่งเรืองเด้อพี่น้องสวัสดีครับ
มันสิจื่อเพลงได้บ่บัดนี้ เป็นของของ เพิ่นให้ร้องเพลงฮันนี่พะนะ สาธุ แรกๆเพลงก็ได้มันมันนอนรับตะวันตกเตียงเนาะบ่มีดนตรีดนหยังแต่
น้ำตาหล่นบนขอบเตียงพี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็นหวังเพียงได้กำไรโอ้หัวใจซ่อนเร้นเห็นผู้หญิงทดลองร้องไห้ในห้องเป็นอาจินเปิดเทปฟังปลอบใจห้ามไหล ไปทวินเขาจางน้ำตาไหลพัง
เป็นล่ำโดนแล้วค่ะปู่ อันจากเราเอาไว้ใส่อันหนังสือหมอลำเราลืมแล้ว
จ้า
เออช่วงนี้เราลองได้แต่ย่ายแหลมครับปูครับ
ค่ะ
ถนัดแห้ง <laughs>
ขอบคุณแฟนสายแนนยัง มาถึงทานผู้รอฟังฝากเสียงอ่อน ขอวอนส่ง มาถึงทานยังไว้งงทำเป็นส่งบอกแกนลืมลืมจอยปล่อยลา